พวกคุณไม่เข้าใจหรอกคนจนอ่ะหาเช้ากินค่ำอ่ะ มันทุกข์ยากแค่ไหนเรารอความหวังอ่ะว่าเออมีเลือกตั้ง แล้วเสียงส่วนใหญ่นะมัน มันออกมาคือต้องการให้พิธาเป็นนายกใช่ไหมก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหม แค่ทำไมอ่ะแค่สองร้อยห้าสิบคนน่ะ
ป้าพูดดีๆหน่อยค่ะรู้สึกผิดหวังยังไงกับผลโหวตในวันนี้บ้างคะ
พวกคุณไม่เข้าใจหรอกคนจนอ่ะหาเช้ากินค่ำอ่ะ มันทุกข์ยากแค่ไหนอ่ะเข้าใจไหม
พี่พี่พี่อยู่นี่อยู่นี่
ตื่นขึ้นมาแค่พวกเราอ่ะแค่มีข้าว แค่มีข้าวให้กินแค่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนอ่ะก็พอใจแล้วเข้าใจไหมที่ผ่านมา แต่พอประยุทธ์มาเป็นนายกนะมันไม่ใช่อ่ะข้าวจะกินก็ไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนก็ไม่มีพวกเรารอความหวังอ่ะว่าเออมีเลือกตั้ง แล้วเสียงส่วนใหญ่นะมัน มันออกมาคือต้องการให้พิธาเป็นนายกใช่ไหมก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหม แค่ทำไมอ่ะแค่สองร้อยห้าสิบคนน่ะ แค่สองร้อยห้าสิบคน ทำไมอ่ะมันเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเหรอทำไมมันไม่รู้จักเสียสละมั่งอ่ะ ทำไมมันยังเห็นแก่ตัวขนาดนี้อ่ะทุกคนทำไมมันเห็นแก่ตัว รู้ไหมป้ามาจากระยองอ่ะ ป้ามาจากระยองป้านั่งรถไฟมาสองต่อ รถมาแล้วก็มารถไฟนั่งรถไฟมาสองต่อ มาเพื่อที่จะมาลุ้นว่าให้พิธาเป็นนายก แต่พวกไอ้สวพวกนี้ทำไมมันทำแบบนี้ป้าไม่เข้าใจ เราต้องจนกันไปอีกใช่ไหมพวกเราต้องจนกันไปอีกใช่ไหม
ขอโทษนะคะไม่ทราบว่านั่งรถไฟมาจากจังหวัดไหนนะคะ
มาจากระยอง
ค่ะ
มาจากระยองนั่งรถโดยสารมาแล้วก็ขึ้นรถไฟมาที่นี่ เนี่ยเพราะว่าแค่อยากให้มาให้กำลังใจพิธาแล้วก็อยากให้พิธาได้เป็นนายก เพื่อว่าพวกเราอะไรอะไรจะดีขึ้น ไม่ไม่ไม่ต้อง แค่พวกเราอ่ะ มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนมีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ สามารถที่จะขายของได้ในแต่ละวันวันดำรงชีวิตไปแค่นั้นเราหวังกันแค่นั้นแต่ทุกวันนี้มันไม่มีจะกินแล้วเข้าใจไหม เข้าใจไหมว่ามันไม่มีจะกิน ลองกลับกันให้สวทั้งหลายมาเป็นเรามั่งอ่ะ ตื่นขึ้นมาแล้วไม่มีอะไรจะกินอ่ะมันจะรู้สึกยังไงเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะทุกคนเข้าใจไหม
แสดงว่าตอนแรกเราค่อนข้างตั้งความหวังว่าสวหลายคนน่าจะเปลี่ยนใจใช่ไหมครับพี่ ในวันนี้
พี่พี่ไม่รู้หรอก พี่ไม่รู้พี่รู้แต่ว่าพิธาต้องได้เป็นนายก
ครับ
เพราะว่าเสียงข้างมากอะเสียงคนส่วนใหญ่คือเลือกเขาไม่ใช่หรอ
Okay lah, stop it. Go back. Come.
หลังจากนี้พี่จะยังไงต่อคะพี่ในเมื่อวันนี้รอบแรกมันไม่ผ่านนะคะพี่
Can we go?
กลับไปอดอยากเหมือนเดิมเนาะ กลับไปสู้เหมือนเดิมสู้ไปวันๆสู้แบบไม่มีความหวังไง พี่ก็ไม่รู้อ่ะ ก็สู้กันไปอ่ะทำยังไงได้ล่ะ ประเทศเรามันเป็นแบบเนี้ยก็มันเป็นแบบนี้จะให้ทำยังไงถูกไหม ทุกคนว่าไหมก็มันเป็นแบบเนี้ยจะให้ทำยังไง
เมื่อกี้ที่เวทีเขาประกาศว่าจะยกระดับการชุมนุมแล้วก็จะมาชุมนุมทุกวันทางนี้พี่ว่ายังไงบ้างคะ
ถ้ามาแล้วจะอะไรกินพี่อยู่ระยองพี่อยู่ระยองเข้าใจไหมคะพี่อยู่ระยองแล้วพี่จะมาทุกวันได้ยังไงพี่ไม่ได้อยู่กรุงเทพ
ตามขั้นตอนที่ว่าจะมีการเลือกคุณพิธาได้อีกรอบคือเรายังตั้งความหวังไว้เหมือนเดิมไหมครับว่าจะพิธาเป็นนายก
หวังให้ถึงที่สุดค่ะก็หวัง
Can we go?
ไม่โกรธนะ
Let's go.
ทุกคน ฝากไปบอกถึงสว ที่งดออกเสียงแล้วก็ไม่ออกเสียงอ่ะถ้ามีการโหวตใหม่เนี่ยได้โปรดนะ โปรดเปลี่ยนใจเลือกพิธาเป็นนายกเถอะ นะคะ เพื่อเห็นแก่คนจนๆเหมือนพวกเราเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยคือคนจนเข้าใจไหม คือคนจน คนจนนะมันคือจนจริงๆจนมันไม่มีอะไรจะกินน่ะ ที่ตลาดยังเงียบกริบขายของไม่ได้เลยที่ระยองอะขายของกันไม่ได้เลย กู้หนี้ยืมสินกู้หนวกหมวกกันน็อกกู้เงินรายวันกันใช้อ่ะแล้วก็หนีแต่แล้วก็หนีหนีหนี ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้ว ได้โปรดนะสวเปลี่ยนใจได้เหอะ เปลี่ยนใจเหอะถ้าโหวตให้พิธาเป็นนายกที ได้โปรดป้าขอร้อง